สวัสดีค่ะ
Assalamualaikum dan salam sejahtera.
ดิฉันนางสาวโซเรดาแวมะ
Saya nama Daniel Said.
พวกเรามาจากสาขาอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยอาชีวศึกษายะลา
Saya mari kepada Food and Nutrition Department, Yala Vocational College.
เมนูวันนี้ที่จะมาทำก็คือข้าวเหนียวสังขยา ปูโละกายอ เป็นอาหารหวานของคนพื้นถิ่นจังหวัดชายแดนใต้ คำว่าปูโละแปลว่าข้าวเหนียว คำว่ากายอ แปลว่าสังขยา นิยมรับประทานคู่กับน้ำชา และยังเป็นขนมที่มักรับประทานกันในโอกาสสำคัญต่างๆ เช่นงานมงคลสมรส การละศีลอดในเดือนรอมฎอน
Pulut kaya jadi barang manis hok orang tiga ria. Lepas tu pulut kaya mari pada dua kam apa pulut nak kaya. Kaya ya bek mai ถึง kaya hok duk atas pulut. Pulut kaya ni ya makan guna air teh, lepas tu kafe. Lepas tu pulut kaya ya buat dalam bek ngam besar-besar dalam bek sebuah bek ngan nikah, ngan naik rumah. Lepas tu pulut kaya ni ya bek makan dalam bulan puasa, bulan Ramadan.
ส่วนผสมของข้าวเหนียวสังขยานะคะ ก็จะมีไข่
Telur ye,
ข้าวเหนียวเคี่ยวงู
beras pulut,
หัวกะทิ
pala sate,
น้ำตาลแว่นที่ละลายแล้ว
nisai hak codah,
น้ำตาลทราย
saka,
เกลือ
rare.
ขั้นตอนการหุงข้าวเหนียวนะคะ ขั้นแรกนำข้าวเหนียวไปแช่ให้ครบ1ชั่วโมงนะคะ
Mek beras pulut gi sejak air sejak.
เมื่อครบชั่วโมงแล้วก็มาเทใส่ตะแกรงเพื่อให้สะเด็ดน้ำค่ะ
Yukuk sejak gi cuah dalam nasi wi sejak air.
นี่คือข้าวเหนียวที่เราสะเด็ดน้ำเรียบร้อยนะคะ
Ni beras pulut hak sejak air sudah dah.
ต่อไปก็นำเกลือ
Lepas tu mek garam.
นำมาใส่ในน้ำกะทินะคะ
Mai boh dalam sate.
คนให้ละลาย
Lepas tu haru wi lalai.
เมื่อละลายแล้วนำไปใส่ในข้าวเหนียวค่ะ
Haru sudah gi boh dalam pulut.
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
Lepas tu haru ia masuk.
นำลงใส่ถาดแล้วนะคะ
Lepas tu boh dalam bekas ya.
เกลี่ยให้ทั่วถาดเลยค่ะ ต่อไปก็นำไปนึ่ง 30 นาทีนะคะ
Sudoh tu gi rebuh 30 minit.
นี่คือข้าวเหนียวที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ ครึ่งชั่วโมง ต่อไปเราก็จะนำน้ำตาลมาคลุกค่ะ
Rebuh pulok 15 minit sudoh, mai buh saka. Lepah tu mari haru, wi masuk kali.
เมื่อคลุกเข้ากันแล้วนะคะ ให้นำถุงแล้วก็ผ้ามากดให้แน่นนะคะ
Oh, haru sudoh, mek plastik makai mari becek.
เสร็จแล้วก็ไปนึ่งต่ออีก 15 นาทีค่ะ
Lepah tu rebuh kali lagi 15 minit.
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำสังขยานะคะ ขั้นแรกตอกไข่ก่อนค่ะ
Mek telo buh dale atah besi.
ตีไข่ให้แตกค่ะ
Lepah tu haru wi telo masuk.
ตามด้วยน้ำตาลแว่นที่ละลายแล้วนะคะ
Lepah tu buh nise hok haco doh.
คนให้เข้ากันค่ะ
Lepah tu haru kali lagi wi yo masuk.
ต่อไปก็เทใส่ข้าวเหนียวที่เราพับไปแล้วนะคะ
Lepah tu buh dale pulok hok rebuh doh.
ตักฟองออกค่ะ
Mek fong wak tubik.
ไปนึ่งต่ออีก 1 ชั่วโมงค่ะ
Lepah tu gi rebuh lagi seje.
นี่คือหลังจากที่นึ่งครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ นำมาจัดจานให้สวยงามเลยค่ะ
Rebuh cukuk seje doh jadi bek ni. Lepah tu gi buh dale pinge wi molek.